ดำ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  ดำดำดำ หืม หนูดี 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 นอนเป่าพัดลมด้วยนะคะ ขนาดฝนตกนะคะ ติดพัดลมค่ะ โหอาเซีย สร้อย หลายบาทนะเนี่ย หืม ทองขาว ทองขาวผสมทองเคนะคะ ดำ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  ถึงจะดำแต่ก็หล่อนะเนี่ย หล่อเข้ม หล่อเข้ม อาจจะเอ๋ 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 เจ๊เอ๋ครับ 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 รกไปหมดเลยนะครับ บ้านนะครับ วันนี้จะต้องได้เก็บนะครับ นอนหมอนเดียวกับของหนูดีเลยไอ้ของแสนดีเลย หนูดี โอ้ยเรียกชื่อลูก เรียกผิดเรียกถูก มันหล่อนะเนี่ย หล่อปะ หืม มันหล่อนะเนี่ย หันมางี้สิ ไปแล้ว เหลือแต่หมอน เหลือแต่หมอน กอดหมอนนอนหนาว เหลือแต่หมอนทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า กอดหมอนนอนหนาว สวัสดีค่ะ